สวัสดีครับอยู่วันนี้คุณก็อยู่กับผมฟีโน่ในช่อง FINO One นะฮะและเราก็มาเล่นเกม Roblox ในแมตช์ Lucky Wizards กันอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับผมเองสไปเดอร์แมนสุด epic นะฮะแล้วผมก็จะมากำจัดความชั่วร้ายในแมปนี้นะในเซิร์ฟนี้นะฮะไปกันเลย จะเป็นไงไปดูโอเคก่อนอื่นเลยผมมาสอนปรุงยาสไปเดอร์แมนทุกคนเห็นนี่ไหมสไปเดอร์แมนซึ่งผม save ไม่ได้นะเพราะผมไม่มีเพชรพอนะฮะมันก็จะปล่อยยายได้แบบนี้เลยนะจิ้วจิ้วโคตรเท่และโคตรดีในการเดินทางแบบ epic อย่างแรกให้เราใส่นางฟ้ากับกิ้งก่านะฮะจากนั้นเราก็เอามากินนะฮะแล้วก็ลงไปในนี้เลยแล้วรอให้ตัวเราจมลงไปแล้วเราก็ตายแบบนี้เราจะได้ DNA ของเรามานะฮะมันจะเขียนชื่อเราแบบนี้เลยนะฮะและให้เรากดเอาไอ้ยาที่ทำก่อนหน้าออกแบบนี้เลยและจากนั้นให้เราใส่แมงมุมลงไปนะฮะซึ่งแค่นี้เราก็จะกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฮะนี่เลยนะฮะยิงใหญ่ได้อะไรแบบนี้นะอีกเดี๋ยวบอสยักษ์ตาเดียวก็จะเกิดแล้วเพราะฉะนั้นผมจะ <laughs> ผมไม่มีอะไรทำหรอกจนผมอัดคลิปนี้สักประมาณตอนที่ผมตอนที่สไปเดอร์แมนสู้กับไอ้ยักษ์ตาเดียวนะมันน่าจะเท่ได้ดูเลยนี่ไททันไงฮะไททันดึงเลยเออตายเรียบร้อยนะฮะโคตรเท่เลยอ้าวโอเคประมาณนี้ผมจะลองเอา DNA ของตัวเองมาใส่กับอย่างอื่นบ้างนะฮะใส่กับนกอะไรแบบนี้น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นน่าจะเป็นยังไงวะช่างมาเถอะพลังสไปเดอร์แมนอยู่ได้ไม่นานหรอก no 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 อย่าเพิ่งแชทมาตอนนี้โอเคเอายาสไปเดอร์แมนออกไปเลยนะฮะไม่ใช่เอายาขหดตัวออกนะฮะจากนั้นเราก็จะเอานกใส่ลงไปดูซิจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ DNA ของเราเองนะใส่กับแม่มดนะอู้กินดาเกิดอะไรขึ้นวะว้าวจริงด้วยกินดาว้าว epic กินดาเดินแบบไมเคิลแจ็คสันโคตรเท่เลยไม่ใช่ละเดี๋ยว <laughs> <laughs> สไปเดอร์แมนแปลงร่างเป็นแม่มด what the fuck กินใหม่ กินใหม่ นี่เลย เอา what the เดินไม่ได้ oh my god โอเค ผมจะลองเอาใส่ noodle กับกิ้งก่านะฮะ จะเป็นยังไง อัปเดตนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะฮะ จะเป็นยังไงวะ แขนนะ แขนไม่ยืดอะ ขอประทานอภัยนะฮะ ที่ฝนตกนะฮะ เอามากินอีกรอบดิ noodle ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ข้ามไปแล้วกัน ผมจะมาสอนทำยาแม่มดนะฮะ อย่างแรกใส่กระป๋องนี้ลงไป แล้วก็ใส่หนังฟ้าลงไปนะฮะ แล้วก็จะได้น้ำยาไม้กวาดมาแล้วนะฮะ ซึ่งสไปเดอร์แมนจะขี่ไม้กวาดแบบหล่อเท่เลย กดขึ้นลงได้นะฮะสำหรับมือถือ แล้วซึ่งมันก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่เลยนะฮะ สไปเดอร์แมนเท่กว่านะฮะ เฮ้อ เนื่องจากผมดูสไปเดอร์แมนตั้งแต่เด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็เอาใส่ถั่วลงไปวะ ถั่วยิงใยได้ What the <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่ epic นะฮะ ผมจะลองใส่ เอ้ย ผมก็ทำน้ำยาสไปเดอร์แมนอะ แล้วก็ใส่ถั่ว โอเค กินเลย สไปเดอร์แมน <laughs> สไปเดอร์ถั่ว อะไร ยิงใยไม่ได้ โอ้ ยิงใยแล้วดึงไม่ได้ โอ้ พระเจ้า พระเจ้า รีเซ็ตเลย ผมจะเอา โอ้ ไม่ ไม่ น้ำยา เฮ้ย เผลอลบน้ำยาสไปเดอร์แมนลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะทำใหม่นะฮะ กิน กินแม่ง แล้วก็กระโดดลงไป นี่ผมก็สอนแบบเยอะเลยนะ ไอการทำน้ำยาสไปเดอร์แมนอะ นี่เลย แล้วก็เอายานี่ออก เอานี่มาใส่ แล้วใครมาเกิดบ้านผมเนี่ย โอเค มาเราได้น้ำยาสไปเดอร์แมนมาแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะเพิ่มเท้ายีราฟเข้าไปทำให้เราวิ่งเร็วนะ แล้วเราก็จะวิ่งไปแจกจ่ายน้ำยานี้ให้กับคนอื่นนะฮะ ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่ epic มากๆเลยนะ ผมจะไปแจกจ่ายยานี้ให้กับเพื่อนๆนะฮะ เอ้ย เบคอน อ่ะ เอายานี่ไป เอายานี่ไป กิน กิน เพื่อน กิน น้ำยาสไปเดอร์แมน potion โอ้ เอาน้ำยานี่ให้คุณผู้หญิงดีกว่า คุณผู้หญิงน่าจะกินนะ โอเคผมเอาของให้เด็กใหม่ก่อนนะเด็กใหม่ไม่มีระเบิดใช่ไหมโอเคสไปเดอร์แมน ดึงใยเลย กระโดดฟุบ <laughs> ดึงคุณผู้หญิง กูจะ โคตรเร็ว <laughs> โคตรเร็ว ผมไปเอาของให้เด็กใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ จะ นี่เลยระเบิดอยู่ตรงนี้ เก็บไปให้เด็กใหม่นะฮะเด็กใหม่ โอ้ไม่ เอาเกิดพระเจ้า เลียสไปเดอร์แมนก่อน เดี๋ยวนี่ไม่ใช่บ้านผมโอเคเลียสไปเดอร์แมนเอาระเบิดใส่พริกลงไป เรียบร้อยเผ็ดร้อนแน่นอนเจ้า ยิงระเบิด ติดไฟเห็นไหม เอา หาบ้านตัวเองไม่เจอ โอ้ อะไรกัน เอ้าไม่สไปเดอร์แมน ตัวระเบิดเอื้อ สไปเดอร์แมน ขอโทษนะครับผมปกป้องทุกคนไว้ไม่ได้ กินเลยขอลงไปแป๊บหนึ่งนะ ลงไปเลย ผมปกป้องทุกคนไว้ไม่ได้ ผมขอโทษ ผมจะกลับมาปกป้องทุกคนเองสไปเดอร์แมน potion กิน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 ก่อนตัวจะระเบิด พูดอะไรไม่รู้ไม่ฟัง จะเป็นสไปเดอร์แมน เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บหลบสไปเดอร์แมนผิวไหวแบบสายนะ เชี่ย ไม่นะ มัน มาโดนฆ่าได้อย่างไร ได้เลย อ้าว What the โดบยามากเกินไง อยู่ๆก็ตาย อะไรของเกมวะเนี่ย เป็นสไปเดอร์แมนละอะ เอาน้ำยาสไปเดอร์แมนเผื่อไว้ ซ่อนไว้ตรงนี้ ลียา เอาระเบิดมาเอาพริกมา เรียบร้อย เราจะเผานะฮะเราจะทำการเผาผลาญใส่ระเบิดไปสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน อือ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  อือ ยิงใยใส่ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้าน ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านเลยนะ เอาน้ำยานี่ใส่ไปเลย แล้วก็ยิงใยใส่ อุ้ย <laughs> ยิงใยใส่เพื่ออะไรวะเนี่ย พูดมากปากเหม็นเว้ย บอง หยุดหัวเราะได้แล้วเจ้านี่ระเบิดไปเลย ก็จะหลบโอ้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 เกือบโดน ยิงระเบิด เลือดมันจะเป็นพันแล้วเพื่อนไอเวน ดีนะที่คิดค้นน้ำยาแบบเผาผลาญได้นะฮะ นี่เอาน้ำยานี่ไปเวนแน่จริงก็มาดิโอ้โหเกือบโดน แต่ดีนะที่ฉันพลิ้วไหวดังสไปเดอร์แมน เออเออเกือบโดนนะ <laughs> เกมไม่สามารถชนะข้าได้หรอก สูตรเนี่ยบอกเลยน้ำยาเนี่ยเล่นจบเร็วมาก ใส่ไป เร็วแบบสไปเดอร์แมนก็จะเออเออเออ ใครขโมยน้ำยาสไปเดอร์แมนไปวะนั่นน่ะเออหลบหลบหลบ แต่ช่างมันเถอะ ฮีโร่ก็เป็นฮีโร่วันยังค่ำนั่นแหละ พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ยิงแม่งเลย <laughs> ซอมบี้เกิด ซอมบี้กล้ามโต เดี๋ยวแป๊บนึง ซอมบี้ใจเกเร เดี๋ยวผมไปตัดต่อแน่นอน เดี๋ยวมันจะตายแล้วทุกคน วิ่งไป ใส่ไป ระเบิดอะไรบ้านกูเนี่ย ใส่ไป จากนั้นเราก็ ตื่นแบบนี้อยู่สักประมาณ100 ล้านชั่วโมงนะฮะ โอ้โอ้โอ้โหสไปเดอร์แมนจะตายแล้ว ยัดน้ำยานี้เป็นครั้งสุดท้าย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ ยิงใช้ใส่แม่งเลย ยิงซื้อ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 โอ้โห เราสามารถช่วยทุกคน <laughs> เราสามารถช่วยทุกคนได้ <laughs> แล้วหินก็มาทับ <laughs> แอปพิก โอเคเราก็จะเอาลูกตาของออสเนี่ย ไปใส่ในเออไปให้ ลูกตาของไอ้ยักษ์ตาเดียวไปให้ออสนะฮะ จำชื่อไม่ได้ เอาเพชรมาสี่เวน มันก็ครบ1 ชั่วโมงแล้ว เอามานี่เพชรอะ บักปรอบ งั้นผมจะเอา ใส่ลงเป็น อียักษ์ตัวเนี้ยเป็นไอ้นั่น เป็นสไปเดอร์แมนนะ กินเข้าไปปุ๊บ มีไม้อะไรไม่รู้ รวยเลย <laughs> Epic ดูหน้าแบบ หล่อเท่ reset แม่งเลย ก็ขอ จบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ สไปเดอร์แมนก็ขอจบไปแล้วนะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับผมจะ หยุดเวลานะฮะ ก่อนจบนะฮะ หยุดเวลา ซะวาลูโด ทุกคนจะขยับไม่ได้นะฮะ ไม่เลยนะฮะ ไม่มีใครขยับได้ โอ้ มีคนขยับได้